ท่านผู้ชมวันนี้วันที่ 4 กรกฎาคมหรือ 4 July ซึ่งเป็นวันชาติ ถือว่าเป็นวันชาติอเมริกัน ได้เจอปุ้ยนะครับ ลูกหลานของเราซึ่ง มาโครงการ Work and Travel หลายคนก็อยากรู้อยากติดตามว่า พี่ปุ้ยมาอยู่ที่นี่แล้วสนุกไหม สนุกไหมปุ้ย
ก็สนุกตอนได้เที่ยวเจ้าค่ะเพราะว่าช่วง3 เดือนแรกก็ ทำงานตลอดทั้ง3 เดือนเลยค่ะแต่ก็มีแบบไปช็อปไปเที่ยวก็โอเคแต่ว่าได้เที่ยวจริงๆก็หลังจบงานเจ้าค่ะเพราะนอกนั้นก็3 เดือนแรกก็ทำงาน
รู้สึกตอนนี้สนุกสนานเนาะ ได้พักผ่อนได้เที่ยว เห็นว่าแอบไปทำงานเก็บเงินกลับบ้าน
เพราะว่า อันนี้ก็ มันแล้วแต่คนเจ้าค่ะเพราะว่าตามจริงในใบ DS มันเขาเรียกว่าอะไรใบ DS มันจบงานของทางฝั่งอเมริกาแต่ว่าถ้าเราอยู่ใกล้คนไทยอยู่ในสัง พวกคนไทยอะไรเงี้ยก็ไปขอทำงานก่อนกลับได้แบบเป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่าขนมเล็กๆน้อยๆแต่เห็นว่าโอ้โหได้วันละ130เหรียญท่านผู้ชม ศุกร์เสาร์อาทิตย์ อันนี้คือ อานิสงส์ของลูกไทยหลานไทยของเรา พี่น้องอีสานบ้านเฮาอุดรสกลนคร กลับไปนี่ต้องไปเรียนอีกแม่นบ่
เหลืออีกปีหนึ่งเจ้าค่ะ
เหลืออีกปีหนึ่งท่านผู้ชมวันนี้ได้มาคุยกับปุ้ยอีกครั้งหนึ่งซึ่งตามคำเรียกร้องเห็นว่าพ่อก็มาด้วยนี่นะ พ่อมาลูกหลานก็ได้ตามมานะครับท่านผู้ชมวันนี้ ก็ได้พูดคุยกับปุ้ยอีกครั้งหนึ่ง เห็นว่าไปเที่ยวหลายที่เลยไปที่ไหนบ้าง
ไปตรงฮอลลีวูดค่ะแล้วก็กิฟฟิลอะไรเงี้ยไปถนนฮอลลีวูดแล้วก็ไป beach ค่ะส่วน
ที่
ก่อนจะบินมาที่แคลิก็ได้ไปพวกวอชิงตันเวอร์จิเนียก็เที่ยวแถวๆนั้น
ท่านผู้ชมครับยังไงก็ถือว่า คุ้มค่า Work and Travel เดินทางไป ท่องเที่ยวทำงานนะครับเยอะแยะเลย เอาละก่อนที่จะ วันนี้วันที่ 4 เดี๋ยวหลวงพ่อสังคมก็กลับ เมืองไทยแล้วมีอะไรจะฝากไปถึง น้องๆเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากจะ Work and Travel มาบ้างไหมลูก
ก็ถ้า ถ้าใครสนใจที่อยากจะมานะคะก็ลองศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ เตรียมยิ่งศึกษาหาข้อมูลเร็วก็จะมีเวลาแบบเตรียมตัวเร็วอย่างเงี้ยก็ ถ้าสมมุติ สมัครปีนี้แล้วก็ไปปีหน้าก็จะได้ค่าโครงการส่วนลดเยอะมากเลยเจ้าค่ะถ้าแบบมันปุ๊บปั๊บแบบอย่างหนูอะหนูก็จ่ายเต็มหมดก็จะเสียค่าโครงการไปเยอะด้วย
อืม อือหือ ท่าน
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ลองมาทำงานที่ต่างแดนดูได้ใช้ชีวิตได้แบบได้ new culture ได้แบบ เปลี่ยนภาษาได้แลกเปลี่ยน something <laughs> ก็มาได้
สรุปคิดว่าคุ้มไหมลูก
คุ้มนะคะ
คุ้มมากเลยเนาะ
ถ้าไม่ได้แบบคิดมากเรื่อง make money อะอย่างน้อยเราก็แบบได้เจอเพื่อนชาวต่างชาติได้แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ new friend ได้ make friend กับคนพวกฝรั่งพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาละท่านผู้ชมวันนี้ สั้นๆได้พูดคุยกับลูกหลานอีกครั้งหนึ่งก่อนที่หลวงพ่อสังคมจะเดินทางกลับไปที่เมืองไทย ท่านใดสนใจติดต่อปุ้ยก็ตาม YouTube ข้างล่างซึ่ง เคยให้ไว้นะครับ Facebook แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของปุ้ยเอาไว้ที่เมืองไทย วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกุศล ทุกท่านทุกคนขอเจริญพรปุ้ย สาธุลูกครับ ท่านผู้ชมครับนี่คืออนาคตของ ลูกหลานไทยคนบ้านเฮาอีสานบ้านเฮา ไปก็ยากมากก็ยากวีซ่าอเมริกาครับบ่แม่นธรรมดา รู้สึกว่าได้วีซ่าหยังเขาให้วีซ่าหยังมา
เด็ก work ได้เป็นวีซ่าประเภท J1
J1 J1 ท่านผู้ชม วีซ่าเข้าอเมริกาได้ วีซ่า J1 นะครับ ก็คิดว่าท่านใดสนใจจริงๆก็ขอให้เข้าไปใน Facebook ของปุ้ยนะตามที่หลวงพ่อสังคมให้ไว้ใน YouTube ช่องข้างล่างนี้ขอบคุณที่ ติดตามรับชมรับฟัง YouTube ของหลวงพ่อสังคมขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีความสุขความเจริญขอเจริญพร
9 โมงเช้าโอเคเพราะว่ากุ้งจะ